โอ้โห เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับ แค่ความเคลื่อนไหวของทีมนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก่อนการแข่งขันซีวีลีกนิดเดียวครับ ก็เล่นเอาทางฝั่งของวอลเลย์บอลเวียดนามขวัญกระเจิงช็อกกันไปเลยครับ เกิดอะไรขึ้นกับบทวิเคราะห์ณปัจจุบันไทยกับเวียดนามจะปะทะกันเดือดขนาดไหน ถึงมี โฟร์ที กับตู้เย็นก็ยังดีไม่พอสู้ไทยเกิดอะไรขึ้น พร้อมมาพรีวิวตบชายไทยเตรียมล้างตาเวียดนามในการแข่งขันซีวีลีกที่อินโดนีเซีย และสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ เอาแล้วสิครับคุณผู้ชมครับอ่ะวันนี้อัปเดตวอลเลย์บอลครับ เอาใจแฟนๆวอลเลย์บอลสายอาเซียนแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ ผมอยู่กับคุณนิกธีทวัฒน์มาขยี้ขยาย เพราะว่าวันนี้ก็น่าจะเป็นไทยเวียดนาม day อีกหนึ่งวันเนอะแต่ไม่ใช่ทีมหญิงนะ เป็นทีมชาย ผมว่าน่าสนใจ เพราะว่า ซีวีลีกสนามแรกที่ฟิลิปปินส์เราโดนเวียดนามมานะโดนแบบเซอร์ไพรส์ด้วย ไม่มีใครคาดคิดนะ เดี๋ยวจะเจอกันวันนี้แหละนะครับสิบแปดกรกฎาคม ถือว่ามีผลนะ เพราะว่า นัดแรกของชายไทยเราประเดิมชนะ ทางกัมพูชามา สามหนึ่ง นะครับ ขณะที่อินโดนี่ก็สู้กับเวียดนามล่าสุด ก็ชนะ สามหนึ่ง เหมือนกัน ดังนั้นนี่ไทยกับเวียดนามก็เหมือนเป็นการตัดสินแชมป์ในสนามสองได้เหมือนกันนะครับ เล่นที่อินโดนีเซีย แต่ก่อนจะไปเข้าสู่ประเด็นของทีมชายครับ ต้องมาขยี้ขยายทีมหญิงนิดนึง ต้องยอมรับคุณนิกคุณผู้ชมช่วงนี้
ครับ
ทีมสาวไทยของเราอัปเดตน้อยมาก แทบจะไม่มีเลยนะ ถูกไหม
ก็เป็นช่วงเอ่อนักกีฬาแบบพักผ่อนตามอัธยาศัยอะพี่แชมป์มันก็เลยเรียกได้ว่าจะไม่ไม่มีข่าวอะไรในช่วง สองสาม วันเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเขาเริ่มกลับมากันอีกครั้งหนึ่งในประมาณวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ดนะก็ก็จะเริ่มมีข่าวออกมานะครับแล้วก็ช่วงนี้ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่การแข่งขันแต่ละชุดก็
ครับ
ก็จะลดลงแล้ว อย่างเช่นอายุสิบเก้าจบใช่ไหมฮะ ยูสิบหกก็อาจอาจจะอีกนานนิดนึง
อืมอืม
เพราะว่าเลื่อนไปจาก ในเรื่องของความไม่สงบของพื้นที่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ก็ไม่รู้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
แล้วก็ ยู ยี่สิบเอ็ด ก็จะแข่งกัน ในช่วง เดือนหน้านะครับ วันที่เจ็ดอ่า
ใช่ใช่
ช่วง ช่วง ช่วงเดือนหน้าวันที่เจ็ดสิงหาคม ก็เลยช่วงนี้ก็เลยจะเงียบๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยว
อ่า
จะกลับมาคึกคักกันก็จะเป็นช่วงประมาณหลังวันที่ผมว่านะ หลังวันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ช่วงต้นเดือนก็จะจะคึกคักกันไปแล้วเดือนหน้าจะคึกคักทั้งเดือนทั้ง ทั้งชุดใหญ่
อืมอืม
ทีมหญิงในซีวีลีกในชิงแชมป์โลกแล้วก็ ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกของ ของน้องๆด้วยนะครับ
ครับ ครับ ก็ต้องบอกแบบนี้ แม้ว่าความเคลื่อนไหวของสาวไทยอาจจะไม่ได้มีอัปเดตอะไรเยอะ แต่ว่าในเรื่องของข่าวสารช่วงนี้
ครับมันไม่มีซ้อม มันไม่มีซ้อมมันก็เลยเออ
เออมันไม่ซ้อมถูกต้อง
อืม
ไม่มีซ้อมด้วยนะครับ แต่ว่าในเรื่องของข่าวสารนอกสนามถือว่ามีเยอะ โดยเฉพาะประเด็นของคู่แข่งแล้วกันนะครับก็ปรับโหมด
ครับผม
ซี วี ลีกก็เป็นอาเซียนเนาะ หนึ่งในชาติที่มีความเคลื่อนไหวมากที่สุดแล้วเหมือนที่ผมขึ้นเฮดไว้เลยนะครับ
อืม
ก็คือเวียดนามที่ช่วงนี้พูดถึงประเทศไทยเยอะหน่อยนะครับผมแยกเป็นสองประเด็นแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวจะเจอกันใน ซี วี ลีก สองสนาม แล้วก็เดี๋ยวจะมาแข่ง อ่า วอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกที่ประเทศไทยด้วยนะครับ แต่ประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจและดูจะเป็นข่าวที่ไปกระทบความรู้สึกของทางฝั่งเวียดนามมากถึงขั้นที่สื่อเขาเนี่ยรายงานข่าวเลยว่าไทยกำลังซ่อนกลยุทธ์หมกไพ่หรือว่าทำให้สับสนหรือเปล่าก็คือเขาเอาบทสัมภาษณ์ของเพียวอัชราพรไปรายงานว่าเพียวเนี่ยบอกหลังจากที่เดินทางกลับถึงประเทศไทยจากอเมริกานะ แล้วก็บอกว่า
ครับ
ใน ซี วี ลีกเนี่ยเหมือนว่าทีมสาวไทยเราไม่ได้จัดเต็มนะ อาจจะใช้ดาวรุ่งผสมกับตัวหลักนะอะไรทำนองเนี้ย ซึ่งก็ทำให้ทางฝั่งเวียดนามเองรู้สึกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนทางสมาคมเขาจะประกาศชัดใช่ไหมว่าจัดชุดใหญ่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเกิดเป็นข้อมูลที่มีการรายงานว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของทีมไทยที่ทำให้เกิดความสับสนก่อนการแข่งขันนะครับ เพราะว่าทางสื่อเวียดนามเขาวิเคราะห์ชัดเจนว่าใน ซี วี ลีกเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าสองสนามทั้งไทยแล้วก็เวียดนามเนี่ยน่าจะเป็นคู่แข่งที่แย่งแชมป์กันทั้งสองสนาม ดังนั้นการที่พยายามไซโคเรื่องข่าวต่างๆแบบนี้ออกมาเนี่ยก็อาจจะทำให้เวียดนามสับสนได้นะครับ เขาพูดประมาณว่าเวียดนามเนี่ยในยุคปัจจุบันมีโอกาสชนะไทยเป็นครั้งแรกได้เลยนะ เออ โอ้ยผมอ่านบทความนี้ผมก็เลยต้องมาเล่าว่า เออเวียดนามค่อนข้างขวัญกระเจิงเหมือนกันนะ นิกคิดว่ายังไงเนี่ยพอผมเห็นข่าวนี้ก็เลยเออมาเล่าดีกว่า
คือประเด็นของเรื่องของการจะใช้ผู้เล่นชุดไหนอ่ะมันมันก็ผมว่าตอนนี้มันก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะเรียลไทม์แบบพี่แชมป์ว่า
ครับ
ว่าตอนนี้เราเรามีสภาพแบบไหนเราเล่นใน วี เอ็น แอล มาแล้วเนี่ยผลการแข่งขันมันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการก็กำลังใจก็จะเสียไปนิดนึงแล้วผู้เล่นของเราหลายคนที่กรำศึกมาอย่างหนักตลอดสามสนามสิบสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละคนมีสภาพร่างกายเป็นอย่างไรนะครับบางคนก็เช็คดูว่าพร้อมที่จะใช้งานในชิงแชมป์โลกไหมคือพร้อมในที่นี้เนี่ยพร้อมทั้งความสามารถแล้วก็ในเรื่องของของสภาพจิตใจสภาพร่างกายทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ตรงนี้ผมผมมองว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญอะไรมากมายว่าว่าว่าเราจะใช้ชุดไหนนะครับเพราะว่า
อืม ครับ อืม อืม
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่ที่เราประกาศมาโดยตลอดว่าเราจะต้องใช้ผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดเนื่องด้วยว่าเป็นรายการแห่งเกียรติยศและศักดิ์ศรีมันก็ออกมาจากปากของทางนายกสมาคมท่านสมพรใช้บางอย่างมันไม่เคยออกมาจากปากของโค้ชหรือผู้ฝึกสอนนะครับ
อืมอืม
เอ่อเพราะฉะนั้นมันมันก็คงไม่ใช่สาระสำคัญสาระสำคัญที่แท้จริงมันก็คือ ไม่ว่าเราจะส่งผู้เล่นชุดไหนไปหรือว่าแถวสองแถวสามแถวอะไรไปก็ตามแต่ว่า ผลลัพธ์ มันสำคัญกว่าคือคือเราต้องเป็นแชมป์
ใช่
เท่านั้นในสองสนามไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวด้วยว่าเราจะเล่นเล่นดี
ใช่
ผลงานเกมมันจะไหลลื่นแล้วเราจะ แพ้แล้วเราจะมาคุยว่ามันแพ้เพื่อเป็นการพัฒนาหรือว่าแพ้เพื่อเป็นการมองไปข้างหน้ามันไม่สามารถอ้างได้คือมันโดนตีกรอบแล้วบีบบังคับมาชัดเจนแล้วว่า
อืมๆ
ในระดับอาเซียนน่ะคือยังไงเราก็เราก็ต้อง เอ่อไม่ลำบากมาก ในการที่จะประสบความสำเร็จยังไงก็จะต้องเป็นแชมป์ให้ได้ ในทุกรายการ
อืม
ที่เป็นการแข่งขันเฉพาะอาเซียน ในเอเชียก็ยังไงตอนนี้เกาหลีเราดาวอย่างนี้ก็ต้อง top สามเป็นอย่างน้อย
ใช่
อืมเมื่อก่อนก็ตอนเกาหลียังดีๆก็
ใช่ มองมองเหมือนกัน
top four ได้อ่าตอนแต่ตอนนี้เกาหลี ถือว่า ในช่วงตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมาเนี่ยเกาหลีก็เพี้ยนไปเยอะอ่าแพ้ทั้งเวียดนามไป สองสาม
อืมๆ
ทีอ่าในรายการต่างๆก็บางทีก็แพ้ชาติอื่นๆด้วยแล้วก็ ห่างหายจากรายการใหญ่ๆไป วี เอ็น แอล ก็ตกชั้นคือตอนเนี้ย ในอาเซียนต้องกินให้หมดอืมอาจจะลำบากลำบากก็ไม่ควรด้วยอาจจะได้บ้างเล็กน้อยๆนะครับในกรณีที่คู่แข่งเขาก็มาดี
อืม
ในเอเชียเราก็ต้อง top three อย่างที่ผมบอกอ่าผมว่าเรื่องของเรื่องของผู้เล่นมันมันไม่ใช่สาระสำคัญอะว่าว่าว่าจะเป็นชุดไหนเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันสำคัญที่ผลลัพธ์อยู่ดี
อืม ถูก
อืม
คิด คิดเหมือนกัน
ครับ
คือ คือมองว่า ยังไงก็ต้องเป็นแชมป์ เอาตรง
ใช่ครับบังคับบังคับบังคับ
ๆวถึงวันนี้นะ ถึงวันนี้ ถึงวันนี้จะมีการตั้งคำถามว่า "เฮ้ย จะจัดชุดใหญ่ทำไมสภาพไม่ดี" อะไรอย่างเงี้ย ไอ้ตอนเนี้ยมัน มันตั้งคำถามได้ แต่เอาเข้าจริง ๆ พอไปแข่งจริงนะเว้ย โอ้โฮ ลองเป๋ ลองเสียเซตให้ ไม่ต้องเวียด ไม่ต้องเวียดนามหรอก อาจจะเสียเซตให้อินโด อะไรอย่างเงี้ย โอ้โฮ รู้ว่า มัน มัน มันรู้เลยอะ บ้านไฟไหม้แน่นอน แบบ โอ้โฮโดนยับแน่นอน
มันอยู่มันอยู่ที่รูปเกมอ่ะเราเราแค่มีจังหวะโดนโดนนำไปสักสี่ห้าแต้มนี่ก็ก็ก็เละแล้วครับ
เออ
<laughs> ใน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 ภายในเซตนะไม่ต้องถึงเสียเซตหรอก
ถูกถูก ถูก มันเป็นภาพแบบนั้นจริง
เออนะฮะ
ๆ อะ ที่หลายคนบอกว่า "เฮ้ย เอาชุดธรรมดาไปก็ได้" ถามจริงถ้าเกิดไม่ได้นะ ไม่ได้ ไม่ได้ เออ อย่างที่นิกบอกอะ แค่นำ สองสาม ลูกนี้ก็โดน โดนสาปเลยนะถูกเปล่า
อืม
มันเป็นแบบนั้นไปแล้ว
อืม
ดังนั้นเนี่ย ผมมองว่าหลัก ๆ อะ มันก็ชุดใหญ่แหละ ไม่ต้องไปสับสนวุ่นวายมากหรอกแต่
คือก็เดี๋ยวก็อยู่ที่มุมมองของทีมบริหารสมาคมกับโค้ชอะว่าว่าเขาจะมองยังไงอะเออว่าคือเอาเอาเอาชุดผสมไปอะมันเพียงพอไหมเขาคือเขาจะต้องมีการประเมินกันอะเออว่าตอนนี้ศักยภาพของคู่แข่งอะมันพัฒนาขึ้นมาเป็นระดับไหนแล้วขีดความสามารถของคู่แข่งเป็นยังไงทั้งเวียดนามทั้งเอ่ออินโดนีเซียทั้งฟิลิปปินส์เองอะอืมตอนนี้เขาอยู่ในในในขั้นไหนเขาตัว
อืม อืมๆ อืม
key player เขาเรามีคนที่สามารถจะหยุดได้ไหมหรือว่าตัว key player ของเขา ถ้าผู้เล่นของเราเป็นหน่วยแทนที่ไม่ใช่ขุมกำลังหลักที่เราใช้ในรายการ รายการใหญ่เนี่ย
อืม
สามารถที่จะมีศักยภาพที่จะดีกว่าเขาไหมหรือใกล้เคียงหรือว่าเหนือกว่าเขามากน้อยแค่ไหนในการที่จะเก็บชัยชนะผมว่ามันก็อยู่ที่อยู่ที่การประเมินนะมันผมว่ามันมันมันไม่ได้อยู่ที่การจะให้โอกาสในส่วนของดาวรุ่งนะในรายการนี้มันอยู่ที่การประเมินว่าว่าพอไหมดาวรุ่งเอาไปไม่ได้ไม่ได้ให้โอกาสนะครับดาวรุ่งเอาไปนี่ก็ต้องพร้อมใช้นะครับอืมไม่ว่า
อืม ถูก ถูก ใช่ใช่
คืออาจบางคนอาจจะไม่ใช่ดาวรุ่งอย่างเตยณัฐิมาอย่างดาวกติกาเงี้ยอันนี้ก็คือมันก็เกินคำว่าดาวรุ่งไปแล้วแต่ว่าคือเป็นเป็นพวกตัวสำรองของชุดใหญ่เป็นพวกตัวตัวสแปร์ของชุดใหญ่แต่จะต้องถูกหยิบชื่อทั้งหมดเนี่ยนะครับมาประเมินว่าเฮ้ยมันเพียงพอไหมประเมินกันด้วยสายตาก่อนประเมินกันด้วย
อืม อืม
performance ก่อนประเมินกันด้วยแมตช์การแข่งขันที่ผ่านๆมาที่เคยได้รับโอกาสก่อนในกรณีที่คุณจะพักในส่วนของขุมกำลังชุดใหญ่บางคนเอาไว้เพื่อเล่นในการแข่งขันชิงแชมป์โลกผมว่าน่าจะคิดในในในลักษณะนี้มากกว่าเออไม่ว่าจะเอาน้องบีมกาญจนาน้องออมทรัพย์ปวัชยาน้องทอฝันนุชนาถอ่ะหรือว่าจะเป็นน้องศศิน้องเปียโนเอ่อใครกันน้องอิงนิชากรน้องไอซ์ณัฐวรรณน้องแคปหมูอะไรก็ตามไปคือผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องของการให้โอกาสมันเป็นเรื่องของการคำนวณมาแล้วว่ามันเพียงพอและมันสามารถที่จะเอาชนะคู่แข่งได้ผมมองในลักษณะนี้มากกว่ามันไม่ใช่เรื่องของการการให้โอกาสอืม
ใช่ ใช่ ถูก แล้วยิ่งประเมินอะ ผมว่าปีเนี้ย มันมีความ มันมีภัยคุกคามหนักกว่า สอง ปีที่ผ่านมานะ เอาตรง ๆถ้าวิเคราะห์แบบเปิดใจนะว่า
อืม
เฮ้ย ทำไมเราต้องจัดชุดใหญ่เนี่ย เราไม่เคยเจอเวียดนามจี้ติดคอหอยเยอะขนาดนี้มาก่อนนะ ใน ranking โลกอะ
ครับ
ถูกเปล่า วันเนี้ยถ้านับดูเนี่ยตามไทม์ไลน์เนี่ย เราอันดับ ยี่สิบ ของโลกมี หนึ่งร้อยหกสิบจุดสี่สอง คะแนน
อืม
เวียดนามในยุคปัจจุบันเนี่ย ถามว่าอันตรายไหม ผมว่าเขาก็อันตรายขึ้นเยอะนะ เขาอยู่ ยี่สิบหก ของโลกนะ
ก็ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
มีคะแนนอยู่ที่ร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสองหนึ่ง
อืม
คะแนน คือห่างกันแค่ประมาณ สิบเก้า คะแนน แล้วคิดดู สิบเก้า
อือฮึ
คะแนนน่ะ ระยะห่างมัน มันสั้นมากนะ กับการที่ทีมที่มันอยู่ระยะใกล้เจอขนาดเนี้ย ranking มันสูงมากนะ เวลาแบบไปกลับอะ ผมก็เลยมองว่าปีเนี้ยภัยคุกคามมันใหญ่กว่าปกตินะ
อืม
ใหญ่เยอะมาก คือ คือ คือจะไปอ้างว่า เฮ้ย โอ้ เรา เราไอ้นั่นหรือเปล่า มันก็อย่างที่คุณนิกพูดอะ ผมเข้าใจเลย มันต้องประเมินนะ ไม่ใช่ว่าเอ่อ
อืม
ใครก็ได้จะไปแข่งตรงนี้ มันต้องประเมินว่าเราจะต้องไม่แพ้ ใช่เปล่า
อืม
คือ ซี วี ลีกกับ ซีเกมเนี่ย มันมีอารมณ์ที่ต่างกัน ซีเกมเรื่องของศักดิ์ศรีเมื่อวานเราคุยไปแล้ว แต่ ซี วี ลีก มันมีเรื่องของ ranking โลกเข้ามาด้วย คะแนนสะสมมันมีมาด้วย มันก็เลยทำให้
อืม
ผมว่าสถานการณ์เนี้ยน่าสนใจ มันทำให้แบบการก่อนการแข่งขันเนี่ยดูเท่าทวีคูณมากขึ้นไปอีกนะ เออ ใช่ไหม ใช่ไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผมว่ามุมของเวียดนามก็ยังคงมีความกลัว ยังมีความเกรงขามใน ใน ในไทยอยู่เยอะ ถูกป่ะ เจอกันมาก็ไม่เคยชนะ
ฮะฮะ
แล้วก็ก็จะมีนักกีฬาที่ผมทำ ทำ list รายชื่อมาที่เวียดนามไม่ค่อยจะแบบ ไม่ค่อยอยากจะเล่นด้วยสักเท่าไหร่ เพราะว่าดูห่างๆอ่ะ ในช่วงหลังนะก็จะมี อ่ะ ควีนบีมหนึ่งคนที่แบบเวียดนามชอบมากคนเนี้ย ป๊อปปูล่า เคยมีข่าวด้วยนะว่าอยากจะให้มาเล่นที่เวียดนามอะไรเงี้ย
อืม
หรือชัชชุออน หรืออัชราพรอะไรเงี้ย ก็เป็นกลุ่มนักกีฬาที่ ที่ทางฝั่งของเวียดนามบอกว่า โอ้โห มันสู้ไม่ได้ อันนี้เป็นแบบอีก อีกคลาสหนึ่งเมื่อช่วงก่อน ปีก่อนหน้านี้นะ
ครับ
ขณะที่ทางฝั่งของเวียดนามเนี่ย วันนี้เขาก็มีความมั่นใจในบุคลากรของเขาเหมือนกัน ก็มี มีการเล่นข่าวกันอยู่นะ ผมเห็นอยู่ มีการส่งชื่อชิงแชมป์โลกมา สิบหก คนอะไรเงี้ย แล้วก็บอกว่า เอ่อ เวียดนามมีงบน้อยหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ย แต่ผมว่าไม่รู้เรื่องนี้ ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางนะว่าเขามีงบน้อยหรือหรือเปล่า แต่ผมมองว่าตัวที่เขามีอยู่ตอนเนี้ย ณ วินาทีเนี้ย ผมว่ามันก็เราก็รู้จักดีอะนะ ก็ก็เราก็เห็นศักยภาพหลายคนก็เคยมาเล่นในประเทศไทยถูกไหม
อืม ครับ
มีเล่นกันหมดเลยมั้งตัวหลักของพวกเขาอะ ลำอวน เวียกจิง เอ่อ โฟที ใช่ไหม
อืม
ก็มาเล่นที่ไทยหมดแล้ว
อ่า เกี่ยวจริงนั่นแหละอ่าเหลือตู้เย็น
แล้วเกจริง ตู้ตู้เย็น
อืม
ตู้เย็นไม่เคยใช่ไหม ตู้เย็นไม่เคยเล่นในไทย
อืมเหลือตู้เย็น
เออผมมองว่านี่แหละหลักๆที่
อืม
ที่ผมมองว่าอาจจะเป็นคู่แข่งสำคัญแล้วผม ผมมองว่าเกมกับเวียดนามเนี่ย วัดไปเลย มั่นใจเรียกความมั่นใจด้วย แล้วก็ดูศักยภาพด้วย เกมที่ไทยไม่น่ายาก ผมวิเคราะห์แบบนี้ ตรงๆ ผมว่าจะไปยากสัปดาห์ที่สอง สนามสอง อ่ะ คุณนิกว่าไง
ก็ก็ก็แน่นอนเป็นไปได้แล้วคือผมไปดูสถิติเอ่อของเวียดนามในในช่วงแมตช์ทางการช่วงช่วง สิบห้า นัดหลังสุดที่ผ่านมาเนี่ยเอาแมตช์ที่ทาง เอ วี ซี หรือว่า เอฟ ไอ วี บี รองรับนะไม่ไม่ได้รวมไม่ได้รวมพวกไอไอ
ครับ
วี ที วี ไม่ได้รวมพวกไอ ซี วี ลีกอะนะฮะ
ครับ
คือชนะ สิบสี่ นะแล้วก็แพ้แค่นัดเดียวนะนัดที่แพ้นี่ก็คือเกมที่พวกเขาแพ้กับทางด้านของสาธารณรัฐเช็กนะเออเมื่อเมื่ออ่าปี
อืม
สองพันยี่สิบสี่ ใน เอฟ ไอ วี บี World Challenger เออ
อืม
นะครับในรอบในรอบเอ่อรองชนะเลิศอืมก็แล้วก็มีเกมที่ชนะทางด้านของเบลเยียมได้ด้วยนะในใน
เออ
เอฟ ไอ วี บี World Challenger นะชิงอันดับที่สามที่ตอนนั้นนี่โอ้โหเรียกได้ว่า
โอ้โฮ ฮือฮา
นะโลกโลกแตกแต่ตอนนั้นเบลเยียมเขาก็ไม่ได้ใช้ผู้เล่นชุดจริงจังอะไรมากมายนะครับถ้าถ้าถ้าเราจำกันได้เออส่วนที่เหลือเนี่ยก็เจอกับชาติที่ตัวเองก็ก็ถือว่าดูดีกว่าพอสมควรอาจจะมีคาซักที่อาจจะเคยใกล้เคียงกันหรือว่าเคยเป็นรองอะไรแนวๆเนี้ยนะฮะแล้วก็เขาก็เขาก็ชนะได้ได้ทั้งหมดเลยนะพี่แชมป์นะทำให้อันดับโลกของเขาเนี่ยก็ขึ้นขึ้นมาอย่างรวดเร็วอ่ะคือเอาง่ายๆว่าปี
อืม อือ ๆ ๆ ใช่
สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า เนี่ยตอนนี้มันผ่านมาหนึ่งปีกับอีกเจ็ดเดือนจะเข้าเดือนที่แปดแล้วเนี่ยเขาแพ้แค่นัดเดียวเองนะในแมตช์ที่ เอฟ ไอ วี บี กับ เอ วี ซี รองรับนะ ไม่รวม ซี วี League นะ เออไม่
อาใช่
ไม่ไม่ ไม่ ไม่รวม ซี วี League ไม่รวม วี ที วี ครับนะ เออ เขา
ใช่
เขาแพ้แค่เช็คครั้งเดียว ซึ่งเช็คเราก็เห็นกันแล้วว่าปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมแกร่งของทางศึก วี เอ็น แอล นะครับ
ใช่ ใช่นี่แหละนี่แหละคือ
อืม ก็เป็นงานยาก
ยากนะ
อืม เป็น เป็นงานยากของเรา ยิ่งถ้าเขามีตู้เย็นนะ มันก็หลากหลายนะ มี มีเขา เขา เขามี key man มี key player ที่ ที่จะเล่นงานเรา เอาผม ผมนึกสภาพง่ายๆนะ สมมุตินะ ถ้าตู้เย็นนี่อยู่ทีมชาติไทยนะ ใน วี เอ็น แอล ผมว่าเราอาจจะผลงานดีกว่านี้ก็ได้นะ
<laughs> เอา เอาจริง ๆ อันนี้ อันนี้ผมถามคุณตรง ๆ
เออ
ตู้เย็นคนเดียวพอไหมสู้กับไทย
เออ
ยุคนี้ ตอนเนี้ย
ไม่ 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 ไม่พอ เพราะว่า เพราะว่าขนาดปีที่แล้วมีสองคน มี โฟร์ที คนหนึ่งก็ยัง ยังไม่พอ คือ
อืม
คือวอลเลย์บอลเขาก็ต้องพัฒนาในตำแหน่งอื่นๆด้วยอะ คือตอนนี้โอเค บีหลังก็อาจจะเหนือกว่าเรา หรืออาจจะใกล้เคียง หรืออาจจะพอๆกันนี่ก็ ก็แล้วแต่มุมมอง แต่ผู้เล่นตัวเซตบอลเร็วหรือลิเบโร่เขา
อืม
เขาก็ต้องยกระดับขึ้นมาด้วย อืม คือ คือช่วงหลังอะเวลาไทย
อืม
ไทยเจอเวียดนามอะ ก็แน่นอน เอ่อ ทั้งในซีเกมหรือว่าในรายการ ซีวีลีกอะ เอ่อ สั้นเขาจะเป็นรองเรา เกม เกมกลางเขาจะสู้เราไม่ได้นะครับ ตัวสกัดกั้น
อืม
ตัวบอลเร็วก็ ก็จะเป็นรองเรา มันก็เลยทำให้ เอ่อ คือเป็นรองในที่นี้เป็นรองทั้งการสกัดกั้น เป็นรองทั้งการทำคะแนน และเป็นรองทั้งการเล่นโดยที่ไม่มีบอล เล่นโดยที่ไม่มีบอลก็คือหลอก
อา
หลอกบล็อกคู่แข่ง
หลอก
เพื่อให้เปิดทางให้ตัวตีจากแดนหลังหรือหัวเสาได้
อืม
ได้ตีอย่างถนัดถนี ตรงนี้เขายังสู้เราไม่ได้นะครับ
อืมๆคือพูดง่าย
อืมตรงนี้เขาก็เขาเขา
ๆ คือหลอนอะ ผมว่าเขาหลอน
อืมเขาเองก็ก็ต้องไป
เขาแบบ มัน
ไปพัฒนาจุดอื่นด้วย คือเขา เขาพัฒนาแต่ตัว
ใช่
แต่ตัวตีอย่างเดียวมัน มันก็ไม่ไหวหรอกครับ อย่าง
อา
เอ่อ เล่นกับโคลาเบก้ากดไป สี่สิบเจ็ด คะแนนยังเอาไม่อยู่อ่ะ นั่น นั่นบ่งบอกให้เห็นว่า โอ้โห คุณชีวิตแม่ง ทำ ทำทีมวอลเลย์บอลนี่คือใครมาคุมก็ได้อะ ถ้าเล่นอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้โค้ชเก่งๆหรอก เออ
<chuckles> จริงเหรอ?
เออ แบบ แบบ เออ จริงๆเอา
เออ
เอาจริง มันไม่มีอะไรเลยครับ บอลเข้าก็ยกคนนี้ บอลไม่เข้าก็ยกคนนี้ บอลสวยก็ยกคนนี้ บอล บอลแก้ก็ยกแต่คนนี้ คือใช้ความสามารถเฉพาะตัวนักกีฬามากเกินไป
<laughs>
เออ เขาก็ต้องมีสไตล์มีทางหนีทีรอดอื่นๆบ้าง
เออ
ในกรณีที่ตู้เย็นไม่มาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เออ ๆ ๆ
เออ โฟทีจะช่วยได้
เออ
ได้มากน้อยขนาดไหน อืม หรือว่า
เออ ๆ
มือเซตเขาจะ เอ่อ ปั่นป่วนเกมกลางเราได้ขนาดไหน ลิเบโร่เขาจะยกระดับพัฒนาขึ้นมาเหนียวขึ้นขนาดไหน
อืมๆ
แต่ว่าปีนี้ผมว่ามันก็เป็นปีที่เขาพร้อมมากกว่าทุกปีนะ
อืมๆ
มีด่านที่ฮงมีอะไรขึ้นมาอีกเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ ก็คงจะตั้งเป้าแหละว่า ว่าจะพยายามน็อกไทยให้ได้ในปีนี้ ซึ่งมันมันก็ดันเป็นปี
เออ มีโอกาสไหม มีโอกาสไหม ผมถามจริง เพราะว่าแน่ๆนะ
ก็มีแหละครับ มันไม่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 
ถ้าเจออะถ้ามีโอกาสเจอกันอะ เจอกัน สาม ครั้ง ถ้าเจอกันจริง ๆ นะ ถ้ามีโอกาสนะ ตอนเนี้ย สามครั้งมีโอกาสเจอกัน
อืม
คุณว่าเขามีโอกาสไหม เอาจริง ๆ ถามแบบตรง ๆ ในคนที่ดูวอลเลย์บอล
คือ คือผมว่าปีนี้มีโอกาสมากที่สุด เพราะว่าเขาพร้อมแล้วเขาไม่ได้มีกังกังกังวลอะไรมากเหมือนเราอะนะครับ คือเขา
อืม
คือทุกครั้งที่เขาเจอกับเราอะเขาอยากชนะเรามาก แต่เขา ไม่ได้เครียดในเกมเท่าเรา ซึ่งเราอันนั้นอันนั้นอันนั้นคืออยากชนะ อันนี้คือบังคับชนะ เข้าใจ feel ไหมฮะเออ
อืม อือๆๆ
พอมันเป็นบังคับปุ๊บก็เล่นได้มันก็โอเค
ๆ ๆ ๆ ๆ
ถ้ามันกดได้ตั้งแต่ต้นมันก็โอเคอ่ะมันก็ไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามันมีจังหวะนรกขึ้นมาเนี่ยหรือมีจังหวะเพลี่ยงพล้ำขึ้นมาเนี่ย เราจะมีปัญหาและปั่นป่วนทันที ปีที่แล้วเราก็ มีปัญหาไปครั้งหนึ่งแล้ว เราชนะเขาไปสามสองเกือบจะแพ้ด้วย รู้สึกจะเผชิญหน้ากับ match point ด้วยมั้ง
แมตช์พ็อยนต์แมตช์พ็อยนต์
อืมที่ สนามที่สองอ่ะนะครับ ที่เล่นกันในช่วงโอลิมปิกอ่ะเออเรา
เล่น เล่นที่เวียดนามอะ เล่นที่เวียดนาม จำผมยังจำติดตาเหนื่อยนะ
เออนั่นแหละเกือบเกือบแย่ก็เกือบก็เกือบเหมือนกันก็
โอ้โฮกองเชียร์เยอะด้วย เออ
ก็ต้องย้ายสถานการณ์แบบนั้นมันเกิดขึ้นอีกแล้วปีนี้เนี่ยคือเขาเองเนี่ยเขาก็ประเมินว่าเฮ้ยเราเนี่ยก็ คือบอบช้ำมาจาก วี เอ็น แอล ใจก็ไม่ค่อยดีช่วงนี้นะฮะแล้วก็
อืม ๆ
มีความพะวักพะวงในเรื่องของการที่จะต้องไปเล่นชิงแชมป์โลกเพราะว่าเล่นในบ้านคือเวียดนามเองเขาก็เล่นนะชิงแชมป์โลกแต่ผมมองว่าเขา เขาประกบสายแบ่งกลุ่มมาแล้วเขาเองก็รู้ตัวเองอ่ะ อืมยังยังไม่ใช่เป้าหมายของเขา
อืม
ก็คือทำให้ดีที่สุดแต่เขาเชื่อลึกๆว่าทีมสาวไทยอ่ะตั้งเป้าผ่านรอบแรกให้ได้เป็นอย่างน้อย
อืม อืม อืม
อืมอืมเพราะฉะนั้น ในความคิดของเขาเนี่ยผมมองว่า ไทย วี เอ็น แอล ไม่ดีผู้เล่นเจ็บหลายคน นะฮะเอ่อแล้วก็ เดี๋ยวจะมีคาบเกี่ยวตอนซีวีลีกกับ ยู ยี่สิบเอ็ด อีกบางกลุ่มก็ต้องไปเล่น ยู ยี่สิบเอ็ด อีกอันนี้ก็โค้ชเองก็ยังยังไม่ได้ตัดสินใจคือมองว่าปีนี้เป็นปีที่ไทยไม่พร้อมมากที่สุด
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ในการเจอกันเอาแค่ช่วงซีวีลีกได้ก่อนซีเกมยังไม่ต้องพูดถึงซีเกมยังปลายปีไม่เป็นไรแต่ช่วงเวลานี้เนี่ย
อืม อืม อืม
เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดไทยเองมีทั้งความกังวลว่าเฮ้ยส่งตัวเต็มมาเล่นร่างกายในช่วงชิงแชมป์โลกจะเป็นยังไง จะมีจะมีเจ็บเพิ่มไหมเออจะมีใครที่
อืม
เล่นแล้ว เอ่ออาการบาดเจ็บที่มันกำลังจะหายมันจะกระตุกขึ้นมาหรือจะเจ็บเพิ่มหนักไปเลยผมว่า ในสิ่งที่เวียดนามคิดตอนนี้เนี่ยคือคิด ว่าถ้าฉันจะน็อกไทยให้ได้เนี่ยฉันต้องน็อกเนี่ยแหละ ต้นเดือนหน้าเนี่ยแหละ เอาขอสักนัดหนึ่งขอสักนัดหนึ่งเพราะว่าไออินโดนีเซียกับไอ
ใช่
ไอฟิลิปปินส์น่ะมันมันไม่ใช่คู่แข่งของของไทยและเวียดนามอยู่แล้วช่วงเนี้ย ผมเชื่อว่ายังไงยังไงสองทีมเนี้ยก็เสร็จ
อืม
ไม่งั้นโปรแกรมโปรแกรมเขาก็วางมาให้เราเจอเวียดนามนัดสุดท้ายของทุกสนามอยู่แล้ว
อืม
มันก็คือการมันก็คือก็คือการตัดสินแชมป์อะนั่นแหละนั่นแหละนี่นี่แหละนี่แหละคือช่วงที่ที่ที่เป็นช่วงที่ตอนนี้สำหรับเวียดนามแล้วไทยกำลัง
อือๆ อืม
กำลังไม่ได้มึนนะแต่กำลังคิดอะไรหลายๆอย่างในการที่จะเดินหน้าต่อทั้งชุดใหญ่และชุด
อืม
ยู ยี่สิบเอ็ด ว่าจะเอายังไงเออคือ ยู ยี่สิบเอ็ด เองเนี่ย จริงๆถ้าใน วี ที วี ครับเราเล่น smooth เราไปจบสักที่สามได้หรือจบรองแชมป์ได้เนี่ยโอ้ย ตอนนี้ก็ทีมงานโค้ชก็อาจจะไม่ต้องเครียดมากก็อาจจะเอาชุดนั้น ไป ยู ยี่สิบเอ็ด เลยก็ได้คือจริงๆผมคุยกับโค้ชหลายคนมานะครับ
ครับ
เขาบอกว่า จริงๆกลุ่มที่ไปเล่นชุดใหญ่มาแล้วอ่ะไปเล่นใน วี เอ็น แอล มาแล้วอ่ะเออเขาก็ไม่ไม่ไม่ควรจะแบบลงไปติดพวก ยู ยี่สิบเอ็ด แล้วอ่ะมันเหมือนมันข้ามข้ามข้ามขั้นข้ามขั้นขึ้นมาแล้วอ่ะนะแต่อันนี้อันนี้ก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่มุมมองก็แต่มุมมองเพราะว่าคือ
อืม ๆ อืมๆ
ยู ยี่สิบเอ็ด ถ้าเราเอาไปแค่ชุด วี ที วี ก็อาจจะไปไม่รอดก็ได้เพราะมันมันมันก็จริงๆมันก็คือขาดสามคนเนี่ยก็คือน้องเนยกนกพรแสงทองมือเซตน้องเฟิร์นวริศราสิทธาเลิศแล้วก็น้องเอ๋ยกัญญารัตน์คำวงซึ่งมันมันเป็นแกนหมดเลยเนาะ
โอ้โฮ
ตัวรับคนหนึ่งตัวตีคนหนึ่งตัวบัญชาการตัวแต่งจังหวะคนหนึ่งอืมก็อันนี้อันนี้อันนี้ก็ก็แล้วแต่มุมมองแต่ถ้าเอาไปอ่ะสามคนนี้ก็จะหายไปจาก
<chuckles> เออ
ซี วี ดี
ก็ไม่เป็นไรนะ
เออ
ผมว่าโอเคนะ
อ่ะแต่ทีนี้ถามว่าถ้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 าสามคนนี้หายไปจาก
ผมว่า
ซี วี ลีกอ่ะแล้วถ้าเราจะพักขุมกำลังหลักอีกอ่ะเออเราจะเราจะพักเราจะพักใครเราจะใช้ใครเอออันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเนี่ยอันนี้เป็น
เออ เออๆๆ ๆ ๆอันนี้เอออันนี้เป็นข้อให้ขบคุด ข ขบคิดได้ดีมาก
เป็นเป็นสิ่งที่ตอนนี้ไทยเองอะผมว่าไม่รู้เขาตัดสินใจกันได้หรือยังอะแต่ว่ามันต้องเป็นการตัดสินใจที่มันก็ปวดหัวเหมือนกันนะ
อืม อือ ๆ ๆ ใช่ ๆเออ
อืม
นิกนิกพูดมาประเด็นนี้น่าสนใจ
นะฮะแล้ว แล้วไอชิงแชมป์โลกของ ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันจะเล่นกันระหว่างวันที่เจ็ดถึงอ่าสิบเจ็ด
ครับ
สิงหา
ครับ
อืมสำหรับกลุ่มที่ไปเล่นในส่วนของ ยู ยี่สิบเอ็ด ปีชิงแชมป์โลกเนี่ยนะฮะกลับมาได้พักอาทิตย์เดียวพวกที่จะต้องเล่นชุดใหญ่ก็จะต้องเล่นอีกมันก็
อืม
เสียเวลาฝึกซ้อมกับชุดใหญ่ไปอีกในช่วงระหว่างวันที่เนี่ยแต่เนี่ยเนี่ยคือคือผมเข้าใจว่าไอ้ ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกเนี่ยคนที่ชุดใหญ่จะต้องลงไปเล่นเนี่ยมันก็จะต้องอยู่กับ ยู ยี่สิบเอ็ด แหละเพราะที่ผ่านมามันก็ไปอยู่กับชุดใหญ่มาตลอดถูกไหมฮะ
อืมๆ อืม
เออคือตั้งแต่อ่ะผมว่าผมตีไปกลมๆเลยหนึ่งถึงสิบเจ็ดอ่ะคุณจะไม่ได้อยู่กับชุดใหญ่เลยไม่ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนกี่คนก็ตามในแผนงานแต่เมื่อวาน
ครับ อืม
เมื่อวานคุณเห็นชื่อชื่อที่เราใช้ยี่สิบห้าคนนั้นคือชิงแชมป์โลกใช่ไหมพี่แชมป์
อืม ใช่
เออไอ้ก็ไม่มีชื่อน้องเอ๋ยนี่ใช่ไหมฮะ
มีเปล่า?
ไม่มีนะเหมือนเหมือนไม่มีนะคุณคุณคุณส่งมาให้ดูหน่อยดิประกาศ
เออ ๆ
อ่าเพราะฉะนั้นก็เอ่อบอลบอล
เดี๋ยวผม ผม ผม เดี๋ยวผมดูในชิงแชมป์โลกเลย เพราะว่าชื่อมันลงทะเบียนแล้ว
อืม นะฮะ
คือ คือบอกแบบนี้ว่า ในแง่ของรายชื่อ ใช่ คุณนิกวิเคราะห์ถูกมาก ตอนเนี้ย
อ๋อโอเคประกาศยี่สิบห้าคนอ่ากัญญารัตน์คำวงปิยนุชแป้นน้อยจิรภานาหัวหนองอ่าโอเคอ่าก็
มันก็กั๊ก ๆ กันอยู่ โอเค
ก็มีหมดเลยอ่ะเออพวกพวกยูพวกยูยี่สิบเอ็ดแต่หลายคนก็มาติดขึ้นมาติดในทีมชุดนี้หมดเลยแต่ว่าเดี๋ยวถึงเวลาตัดมันก็ได้สิบสี่อยู่ดีป่ะฮะ
ใช่
เออก็ได้ได้ได้สิบสี่มาดีเออจะประกาศออกมาทำไมเยอะแยะมากมาย
ก็ตัดสิบสี่อยู่ดี ก็เจ้าภาพไง เขาก็มากองไว้ก่อน ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็ อ๋อเอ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 อ
เออๆ ๆ เนี่ยแหละนี่แหละที่
เออนั่นก็แสดงเออนั่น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 แหละนั่นก็แสดงว่าเป็นสิ่งที่เดี๋ยวโค้ชเองก็ต้องตัดสินใจว่าเนี่ยจะเอาพรพันธ์อ่ะไม่ใช่จะเอาจะเอากนกพรแสงทองจะเอากัญญารัตน์คำวงแล้วก็จะเอาในส่วนของบริอ่าวิศาสีทาเลิศเนี่ยอันนี้ซึ่งแน่นอนมันชัดเจนอยู่แล้วว่าว่าเป็น
อืม ๆ
เป็นแกนหลักของ ยู ยี่สิบเอ็ด เนี่ยไปกับ ยู ยี่สิบเอ็ด ไหมเพราะถ้าไปกับ ยู ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเด็กกลุ่มนี้จะหายไปจาก
อืม
ยู ยี่ จะหายไปจากชุดใหญ่ทั้งซีวีลีกทั้งชิงแชมป์โลกเลยราวๆสามอาทิตย์
อืม
ถูกไหมฮะ
อืมๆ
อ่าอ่าเพราะว่าอ่ากว่านี้กว่าจะจบก็สิบเจ็ดอ่าช่วงต้นเดือนคุณก็ต้องให้เวลาเขาไปซ้อมกับ
ๆ ๆ นั่นแหละ
ยู ยี่สิบเอ็ด ในส่วนของชุดใหญ่ชุดใหญ่เองก็ต้องแข่งทั้งซีวีลีกชุดใหญ่แข่งซีวีลีกเนี่ยจบวันที่เท่าไหร่อ่าเนี่ยมัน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 ต้องมาดูนะครับจบซีวีลีกก็สักกลางเดือนถูกไหมฮะก็พอกันอ่ะ
อืม อืม
ก็ต้องมาซ้อมในส่วนของชิงแชมป์โลกต่อซึ่งจะเปิดฉากกันช่วงก็เอ่อ
ไป ไปปลายเดือน
ไม่ปลายอะครับยี่สิบสองยี่สิบสามเองมั้งนะฮะ
ใช่ เดี๋ยวดู ดูตาราง
เออ
เอ่อ ยี่สิบสอง ไทยเจออียิปต์
เออยี่สิบสองยี่สิบสามนั่นแหละเอออ่ะเนี่ยแต่ว่าเวลามันคาบเกี่ยวกันหมดยี่สิบสอง
ใช่ๆ
สิงหาถึงวันที่เจ็ดกันยายนอืมเวลามัน
อืม
มันคาบเกี่ยวกันไปหมดชุดการแข่งขันมันมันก็ถือว่ามีความชนกันพอสมควรในระดับหนึ่งนี่คือการแบ่งผู้เล่นอ่ะแล้วถามว่าซีวีลีกจะเอายังไงเออ
ใช่ เออ ก็เนี่ยนี่แหละก็ก็
เออเออเออก็ก็ก็ทำอะไรไม่ได้ก็นอกจากเดี๋ยวต้องรอเขาประกาศชื่ออย่างเดียวอืม
ถูก ถูก สล็อตก็โอ้โฮ
อืม
ปรับ ปรับเวลากันยากสมควรเนาะก็ชัดเจนแหละ
ครับ
เรามาวิเคราะห์ตรงนี้อยากให้เห็นภาพว่า เออ สถานการณ์ไทยกับเวียดนามเนี่ย มันก็สนุก อัปเดตเอาใจหลาย ๆ ท่านหน่อย อยาก อยากรู้ อยากดู เออ แต่ผมมีคำถามหนึ่ง
อืม
ล่าสุดผมทำข่าวเพิ่งลงคอนเทนต์ที่ช่องไป ทางฝั่งเกาหลีเขาบอกว่า เขาต้องใช้เวลา สิบ ปีในการสร้างทีมกลับไป วี เอ็น แอล มันนานขนาดนั้นเลยเหรอวะ?
ไม่นานหรอกก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็
เออ เขา
ก็เออ
เขาเขาเล็งว่า สิบ ปีเลยเหรอวะ แบบงงมากแบบ
ก็แสดงว่ากลุ่มกลุ่มที่เขาจะจะมองว่าจะจะกลับมาเก่งได้อีกครั้งหนึ่งก็แสดงว่าปัจจุบันอายุเพิ่งจะสิบห้าสิบหกอ่ะ
สิบปีนี่มัน
<laughs> เออหรือว่าสิบสามสี่อ่ะอืม
โอ้โฮ เออ ๆ ๆ ก็เห็นข่าวนี้ก็แปลกแปลกใจเหมือนกัน
แต่ว่าเขามองว่ามองว่ามองว่าชุดชุดปัจจุบันเขาได้แค่นี้ไม่ดีไปกว่านี้แล้วถ้าเขาถ้าเขาคิดอย่างนั้นจริงๆนะ
แต่แต่ผมถาม ผมถามนิดนิดหนึ่ง
อืม
คุณว่าเวียดนามกับเกาหลีเนี่ย ใครจะกลับมา วี เอ็น แอล ก่อนกัน ใครจะขึ้น วี เอ็น แอล ก่อนกัน เพราะเวียดนามยังไม่เคยเล่น วี เอ็น แอล
อืมผมว่าตอนนี้เวียดนามเกาหลีกับตัวตัวเวียดนามก็ไม่เป็นรองเยอะอืม
เออ ผมว่าเวียดนามแต่แต่
ไม่ฉะนั้น
แต่ถ้ามีตู้เย็นเนี่ย
ไม่
ผมยังไม่เคยเห็นว่าเกาหลีจะยุบขนาดไหน
อืม
แต่ว่าถ้าดวลกันตัว ๆ ผมว่ายังสูสีนะ เพราะว่าไทยกับเกาหลีก็ยังแบบ
ไม่ฉะนั้นช่วงหลังไม่กินเกาหลีได้ตลอดหรอกอืม
เออเออ เออ ช่วงหลังเขากินได้ สอง เกมนะ แต่ว่าสู้ ห้าเซตนะ
อืม ใช่ก็มีมีโดนไปก่อนสองเซตอะไรก็กลับมาได้ก็มีนี่นะฮะ
ห้า เซตสอง เกม อืม ๆ นี่แหละ
อืมอืม
ๆแล้วคุณว่า คุณว่าทีมไหน ข ขึ้นก่อน ขอ ขออยาก อยากรู้ความเห็น ถ้าจะขึ้นถ้าจะกลับมาวี
คือ ต้อง
เอ็น แอล เนี่ย
ต้องรู้วิธีคัดก่อนนะพี่แชมป์ว่ายังไงอ่ะเออว่าเขามันจะคัดแบบเดิมหรือว่าจะดูเทียบ
อืม ๆ
world ranking ของชาติที่ยังไม่เคยเล่นเอออะไรแนวๆนี้แต่ถ้าวัดกันตรงๆตอนนี้ผมว่าก็สี่เซตขึ้นไปอ่ะแล้วก็ปลายทางอาจจะเป็นเวียดนามที่ยังยังเอาเกาหลีลงอ่ะช่วงเนี้ย
อืมอือ ๆ ๆ เออ ๆ นี่ นี่คือความคิดเห็นที่น่าสนใจ ขอปิดท้ายหน่อย ขอ พรีวิว ไทยสักนิดหนึ่ง ทีมชาย
ครับ
คุณได้ดูบ้างไหมเนี่ย ถ้าไม่ ไม่ดูก็จะได้ปิดรายการเลย
ดูดูบ้าง
ดูบ้าง
ดูบ้างครับดูบ้างดูบ้างมีดูเต็มเต็มไปนัดนัดนัดที่แพ้เวียดนามสัปดาห์ที่แล้วอ่ะอันนี้ดูเต็มเต็มแล้วก็
สู้สู้สู้ได้ไหม? เออ ๆพอดีเลย ๆ
เออแล้วก็มีนัดที่เจออินโดอ่ะเออดูอยู่นะฮะ
พอดีเลย
อืม
ๆ คุณคิดว่ายังไง?
ไหวไหม เราจะชนะไหม ล้างตาได้ไหม
โอ้วันนี้ฮึกเหิมมากเรารอแมตช์เพิ่มมาล้างแค้นนะครับคือผม
<laughs> เออ คือ คือคือวันนั้นเรา
ผมเห็น
สนามแรกอะเราแข่งมา สาม วันติด แล้วมาเจอเวียดนาม
ใช่ใช่ใช่น่าจะสองสองสองนัดติด
สอง สอง นัดติด ใช่ ๆ ขออภัย
แล้วมาเล่นเล่นกับเวียดนามวันที่สามติดต่อกันแล้วก็พักวันหนึ่งแล้วก็มาปิดท้ายกับกัมพูชานะครับ
อืม
ตอนนี้เรากำลังสดอยู่แล้วเราก็กำลังมั่นใจวันนี้เราก็ชนะเมื่อวานเราก็ชนะหน้าของกัมพูชาไปใช่ไหมเออ
ใช่
นะฮะว่าเวียดนามจริงๆเอ่อ
ไม่ได้มีอะไรนะ จริง ๆ ผมดูมาทั้งทัวร์นาเมนต์ก็ไม่ได้แบบโดดเด่น
ก็ ก็เป็นทีมที่เน้นบอลแดนหลังอ่ะค่อนข้างหนักอืมอืมทั้งทั้งบีหลังแล้วก็แล้วก็หัวเสาอ่ะบอลบอลกลางก็ไม่เท่าไหร่คือผมผมว่าไม่ก็หนักในระดับหนึ่งแล้วก็ปาดเปรียวในระดับหนึ่งอืมว่องไวในระดับหนึ่งคือบอลผู้ชายอ่ะก็คาดเดาอะไรยากพี่แชมป์มันอยู่ที่ว่าใครทำเสิร์ฟได้นะครับแต่วันนั้นที่ที่ที่เราที่เราแพ้เขาในสนามแรกผมว่ามันเป็นเรื่องของการความอ่อนล้าแหละที่เราเล่นหนักมากับทั้งอินโดแล้วก็ฟิลิปปินส์น่ะเออนะครับ
อืม อืมอืม อืม เออ ๆเจอ เจอหนักมา เจอหนักมาเออครับ
อืมอืมเราก็ใช้แรงไปค่อนข้างเยอะแล้วเจอเวียดนามเขาอาจจะกำลังสดอยู่นะครับ
อืม
เขาก็มีตัวตัวทีเด็ดเขาอยู่สองสามคนนี่เวียดนามนะฮะเออเออก็ก็ต้องระวังอืมแต่ว่าผมมองว่าสัปดาห์นี้มาเจอกันเป็นแมตช์ที่สองของเราไม่น่ามีปัญหาเออเรากำลังกำลังเขาเรียกได้ว่ามันก็ชนะมาทุกทีมแล้วมันก็เหลือทีมนี้แค่ทีมเดียวอ่ะยังไงก็น่าจะเก็บได้
อื ม ๆ ๆ ๆ เออๆ เอ
อืม
อ นี่คุณนิกฟันธง
นะฮะ
คุณดูเกมด้วยนะ ผม ผมดูเกมด้วย แล้วเดี๋ยวมา
กี่โมงไม่รู้วันนี้อืม
ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่ง
อ๋อทุ่มหนึ่งโอเค
อา
เออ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 
เดี๋ยวมาดูกันนะครับอา
ทีมชายนี่ก็น่าเสียดายนะไม่มีแข่งที่บ้านเราเลยนะอืม
เออ จริง ๆ น่าเสียดาย
อืมแต่มันก็เรตเรตเรตติ้งมันสู้ทีมหญิงไม่ได้ก็ต้องแบ่งกันอ่ะอืมเพราะว่าเพราะว่าทีมทีมหญิงทีมหญิงก็เวียดนามไทยทีมชายก็จะเป็นในส่วนของอินโดกับ
รอรออยู่ ใช่ๆ ๆ อินโด
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ เออ เรตติงดี ฟิลิปปินส์ตอนนี้นะครับ
อืมอืมอืม
นะอะ และนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับ คุณผู้ชมถ้าชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด
ครับ
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
อืม
คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ทางคนนี้และผมลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย